ในเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงครับ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขไร้ทุกข์ชีวิตกลับมาสนุกสนานเบิกบานสำราญใจทุกคนเลยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่อยู่กับเรามาตลอดปีนี้ค่ะ แล้วก็อยู่กับเสียงหัวเราะของพวกเราด้วยนะคะ ขออวยพรแล้วกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความสนุกแล้วก็สมหวังทุกประการเลยนะคะ
ตาเราบ้าง พวกเรานะคะก็จะขอเป็นเสียงหัวเราะความสุขแล้วก็ความสนุก ให้คุณผู้ชมแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยคือของขวัญอันล้ำค่าที่สุดสำหรับพวกเรา
พวกเรารายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้ ขอ Merry Christmas and Happy New Year
มี 10T Pro 5G
กวาง
เอาไปกวางเหรอ
สวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
รายการนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักค่ะของคู่รักคู่แฟนคู่เพื่อนคู่สามีภรรยาหรือว่าคู่ไหนๆก็ตามนะคะ ผ่านการแต่งตัวค่ะ
ก็นะฮะ
อะไร
ทำไมไม่ให้แต่งเป็นซานต้าทำไมให้แต่งเป็นวัวเป็นควายเป็นวัวเป็นควายหรือไง
กวางเรนเดียร์
เรนเดียร์
รูดอฟไง
ก็นี่ซานต้าแล้ว มีซานตี้แล้ว ขาดกวางให้ขี่ไง
ฮะ
ขาดกวางให้ขี่ไง
พอดีไม่ได้กวางตัวผู้หรือกวางตัวเมียด้วย
อ๋อเหรอ
เป็นเก้งกวางด้วย
ชอบรูดอฟวันนี้แต่งแขแต่งขึ้นนะวันนี้เป็นกวาง
ฮะ
ชอบ
ปกติไม่เคยชมนะ
ชุดนี้สวยนะ
นะแต่ต้องบอกก่อน
ทำไม
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
ค่ะ
แต่งตัวมาเนี่ยเพื่อเอาใจลูกๆของเขาโดยเฉพาะ
อ๋อเหรอ
เป็นคุณแม่ลูกสี่
โอ้
เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดถึงร่ำรวยมาก ไปพบกับเขากันเลยไหม
ไป
เชิญพบกับนะฮะ คุณพลอยชิดจันทร์นะฮะ แล้วมาพร้อมกับลูกๆนะอีก2คนนะฮะ น้องชิโน่และชิต้าครับ
คุณแม่ลูกสี่สุดสวยพลอยชิดจันทร์ที่ควงคู่มากับลูกชายสุดหล่อทั้งสองคน น้องชิโน่และน้องชิต้า ซึ่งเรื่องแฟชั่นของคุณแม่และคุณลูกบ้านนี้ เรียกว่าจัดจ้านไม่ธรรมดาเลยค่ะ
คนไหนชิโน่ครับ
ชิโน่
ชิโน่และอันนั้นชิดา
ชิตา
ชิโน่กี่ขวบแล้วคะ
10 ขวบ
10แล้วชิต้าล่ะคะ
7
7โอเค
และอีกสองคน
อีกสองคนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ลูกสาวอีกสองคน
ลูกสาวอีกสองคนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 ขวบกับ 5 ขวบ
8 ขวบกับ5 ขวบ
ก็ไล่ๆกันเลย
ไล่กันเลยเนาะ
6 ปี 4 คนทีเดียว ปิดจ็อบ
ปี 4 คนถือว่าติดกันมากเลยเนาะ
ใช่
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ถามเรื่องของการแต่งตัวบ้างดีกว่า บ้านนี้บอกเลยว่าแต่งตัวแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ ลูกๆ ก็คือตอนช่วงเขาเล็กๆเนี่ยเราจับอะไรให้ใส่อะไรเงี้ยจะแบบแฟนซีจะแบบตามเทศกาลอะไรเงี้ยจะมีตลอด แต่พอเริ่มโตเขาก็เริ่มเลือกเองชิต้าเนี่ยคือจะแบบเวลาจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยบางทีชุดที่เราหยิบให้เขาก็ไม่ใส่
โอเค
ไม่ใส่อะไรเงี้ยจะแบบจะเลือกเองหรือบางทีต้องมี choice ให้เขาอะไรเงี้ยอาจจะต้องหยิบมา 2-3 ตัวแล้วก็อ่ะให้เลือกเองว่าจะใส่ตัวไหนเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่แบบหยิบอะไรแล้วก็ใส่อันนั้นแล้ว
ก็ต้องมีวิธีเนาะแล้วอย่างเรื่องตัวคุณพลอยเองล่ะครับ
ค่ะ
พอมีลูกแล้วยังได้แบบเอฟเสื้อผ้าให้ตัวเองยังได้แบบซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเองอยู่มากไหม
มีช่วงหนึ่งที่แบบไม่ดูแลตัวเองเลยแบบเอาแต่ลูกอย่างเดียว แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแบบเราจะต้องแบบต้องดูดีต้องเป็นแบบเป็นพี่สาวไม่อยากเป็นคุณแม่
แม่พลอยครับ คือวันนี้จะเป็นน้องชิโน่กับชิต้าที่จะมาจัดชุดให้กับแม่พลอยใช่ไหมครับ
คือแบบมีการเปลี่ยนตัวนิดนึงวันนั้นที่แบบจัดแต่งตัวให้แม่จะเป็นชิลลี่กับชิต้าค่ะแต่วันนี้เอาชิโน่มาแทน
โอเค วันนี้ลุยแทนน้องชิลลี่นะลูกนะ โอเค เอาละครับจะเป็นยังไงครับ ถ้าคุณลูกจะต้องมาจัดชุดให้กับคุณแม่นะครับ โอ้โห แค่ได้ยินแบบนี้ก็น่าสนใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นไปจัดกันเลยโอ้โหนี่เรามาที่คอนโดใช่ไหมฮะ
นี่คอนโดใครเอ่ย
นี่บ้านนี้โอ้นี่ห้อง4 คนเหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ คอนโดอลังการมากพลอย
ใช่เนื้อที่น่าจะใหญ่กว่าบ้านผมอีก
ใช่ที่กี่ตาราง
200
200หรอ
200แต่ก็เป็นระเบียงเยอะเหมือนกัน เป็น2ห้องนอนก็จะมีห้องพ่อแม่ master bedroom แล้วห้องเด็กๆ ก็จะเป็นแบบเตียง2ชั้น
น่ารักมากน่ารักมากเตียง2ชั้นแบบว่าติดกัน
ตอนเด็กๆ แล้วมีสไลเดอร์อะไรเงี้ยสนุกไหม
ชอบเตียงตัวเองไหมลูกไม่ได้นอนเลยเนาะเล่นสไลด์ไปสไลด์มาใช่ไหมเป็นความฝันของเด็กมากเลยตอนเด็กๆอยากมีเตียง2ชั้นมีสไลเดอร์แต่มีอยู่ข่าวหนึ่งที่ถือว่าฮือฮากันไปทั่วทั้งวงการเลยก็คือเรื่องของของขวัญของบ้านนี้
อุ้ยใช่
เวลาเขาให้ของขวัญเขาให้กันหนักอย่างนี้เลยเหรอ
เขาให้กันนั หนักหนัก
นะ
ชิ้นเยอะใหญ่อย่างเงี้ย
กี่กิโลไม่แน่ใจนะ
เขาเรียกได้ว่าประมาณ 4 กิโล
4กิโล
4 กิโลนี่ดูเบานะแต่บอกว่า
ใช่
โทษนะคะลำไยเหรอหรือว่า
ทองคำแท่งเป็นแท่งๆ4 กิโล
ตรุษจีนวาเลนไทน์เนี่ยแหละเดี๋ยวดีให้
อ๋อ
แบบว่าเหมือนก็เป็นทองจริงๆก็คือเก็บด้วยแหละค่ะมันก็
เก็บ เหมือนเป็นสมบัตินะเนาะ
มันก็
4 กิโล
4 กิโล
พี่พลอย
ค่ะ
ขอ2 ขีดขอ2 ขีด
ขอเลย2 ขีด
ของ่ายๆ
ไม่ใช่เงาะไม่ใช่ทุเรียน
ขอ2 ขีดเฉือนมาให้
คือ เป็นบาทเฉือนเป็นสลึงเป็นบาท
นางบอกว่าลูก4 คนก็เลยได้4 กิโล
แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือทอง 4 กิโลอ่ะสำหรับลูก 4 คน
อ่า
เกตเบนซ์เล่สำหรับคุณพ่อหนึ่งคันคือยังไงคะคุณพลอย
ยังไงอ่ะนะมีการตอบแทน
ไม่ก็คือจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ให้ของขวัญเขาจริง ๆ คือแบบตั้งแต่ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เหมือนเล็งรถไว้สักพักแล้วมันเป็นแบบเหมือน SUV ที่แบบขับได้ทำงานทำอะไรมันก็สะดวกก็รวบทุกเทศกาลเลยแล้วกันเป็นของขวัญให้เขา
ก็เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นโต
รวบทีเดียว
ซึ่งก็เซอร์ไพรส์คนทั้งประเทศด้วย เป็นที่มาของคำว่าอาชีพพลอยชิดจันทร์นี่แหละ
ขออนุญาตนะคะ โจนัสเสียทิพย์กับแฮนน่ะ รุนแบฮันละสิมา
ที่อย่างนี้คือพูดสวีดิชกับสามีเลยเหรอ
พูด บอกว่านี่เธอดูว่าเขาดูแลสามียังไง
โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ย จะไม่ให้ใครๆอยากเป็นอาชีพพลอยชิดจันทร์ได้ยังไงล่ะคะ แต่ช่วงหน้าเรายังเหลือภารกิจของคุณลูกๆ จะต้องเจอกับอะไร พักสักครู่ค่ะ
แต่จะให้มันมีใส่ชุดของเลดี้แต่จะให้มันมีใส่ชุดของเลดี้ให้มันมีใส่ชุดบอแต่จะให้มันมีใส่กางเกงในของเลดี้ให้
อ้าว